เดี๋ยวทีในที่สุดก็ได้เล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งแล้วแต่เกม อะไรวะอ้าวโหนั้นรู้เลย ต่อใจเหรอฮะเราจะหาอาวุธต่อฮะ เจอฮะอาวุธ เราในใจแชทนี่นะอ๋ออย่าขึ้นนะ โอเคต่อเราเล่นอีกทีต่อ ผมเล่นห้องที่เขาใส่ MOD ตัวละครเต็มยินในตำนานนะฮะที่ออกมาเป็นทดลายตีอ่ะผมรู้แล้วคนคงจะรู้ดีแล้วเป็นเต็มอะไรกันแน่ แต่ด่านนี้ก็ เป็นด่านในตำนานอีกด่านนะฮะที่เล่นยากเหมือนกัน ผมหาไตฉายนี่ได้ฮะ ต้องถือไตแช่แทนนะ เฮ้ยแย่แล้ว ตบตุ่มชิดซ้ายทางหน่อยเฮ้ยซอมบี้เล่นโอ้แย่แล้วเฮ้ยเจาะ เฮ้ยโอ้นานเท่า ผมจะตบตุ่มไรดาวเนี่ย ดูแล้วผมยังไม่บาดเจ็บอะไรหน้านายฮะตอนนี้ ก็อย่าให้เต๋อตาลเฮ้ย ห่อเดนะฮะไอ้ลูกเดนะฮะ เฮ้ยนี่เลยเฮ้ยเจ้าเรียบร้อย ปืนไม่มีซันแอะ เฮ้ยเจ้ายังไม่ทันได้ตีเลย ตายฮะ โอ้ยช่วยด้วย เพื่อนเอ้ยอลัน ด่านนี้เป็นด่านเทียร์ไปเรื่อยๆฮะ นั่นตอนนี้จุดหมายของมันอยู่ ไอ้ไปไหนไปด้วยเฮ้ย เฮ้ยเจาะ เฮ้ย เฮ้ยเจาะ เฮ้ยเจาะ เฮ้ย เฮ้ยเจาะ แค่นี้ตายเลย แรงลิ้นน้อยแล้วเขาลิ้นหน่อยเติมแล้ว แต่เติมมันได้ดาว เติมได้ไหนเฮ้ย ไม่ใช่ใจแท้แน่นอน ไอเดต้านะอลัน นี่จ้ะใช้ขนาดแต่เยอะเลยนี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจ้ะอลัน ถอยตอนโอ้ยแย่เดี๋ยวนี้เป็นซอมบี้แน่เลยถอยตอนเลย เพื่อนๆในไหนหมดแล้ว เหลือ3 คนฮะในน้ำผมด้วย ช่วยด้วยเพื่อนตัวเด้แล้วเอาเด้เหรอ เฮ้ย เอาตื่น เหนื่อยหอบเลยเลย พอรีนาหรอเลย อาจารย์นี่สู้ดีนะที่แต่โอ้ย ตัวอยู่ไหนวะ เอาไตเอา เฮ้ยตื่นบ้าแล้วตะศูนย์
Remaining.
ถือใจฮะโอ้โหไม่ไหวฮะตะศูนย์ตื่นที่นี่ศูนย์เลยบ้าบอที่สุดในโลกฮะ เต๋อยังวะ เปิดประตูแล้วโอ้ย แต่ทหารแท้ๆนั้นนี่ตื่นซะแอะเหรอโอ้ย มือเตือนเนี่ย ตกใจ เฮ้ยจ้า เฮ้ยอลัน เฮ้ยตายแล้วเพื่อน คนที่สามไปไหนอ่ะ ไอ้ทำอะไรอ่ะท่าตัวตายโอ้โห งานเท่าเลยอ้ายอ้ายอ้าย เฮ้ยอ้ายอ้ายอ้าย เฮ้ยสีโอ้ยยอมตายที่ไหนอ้ายอ้า เฮ้ย เฮ้ยตัวยังอยู่ไว้เฮ้ยจ้า
Out of magazines.
เฮ้ยอย่าเข้าใจตัว ตื่นถูเทียบเอ้ย ด่านไหนก็ได้ฮะแล้วบุญนะโอ้แล้วบุญ เฮ้ยอ๋อ เออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านจนได้ฮะสงสัยเขาเล่นด่านเร็วลงเบื่อแล้วตอนนี้ ใช้ด่านเปลี่ยนนานเหรอเนี่ย เดี๋ยวขอดูต่อแล้วตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นด่านที่มีอยู่ในเตอยู่แล้วนี่นะนี่ น่าโหลดนานเลยนะหรอกแต่ว่า นี่แววนี่ดีแล้ว โอเคฮะนั้นเดี๋ยวไลฟ์เจอกันอีกที โอ้ย แต่ละห้องเราได้จริงๆแล้ว ผมอยู่อีกด่านหนึ่งนะครับแต่ว่าพอเขาเล่นจบแล้วด่านนี้ตามเปลี่ยนแต่ทั้งหมดเลยก็เลยนะเล่นด่านนี้แทนฮะแต่เป็นด่านที่ต้อง อยู่ในโบสถ์ร้านสุสานร้านไหนต้องรู้เหมือนกันฮะ ตอนนี้ยังถือได้ยังเล่นในเต็มร้อยฮะ อันนี้เป็นการซ้อมก่อน เดี๋ยวพอถึงเลขศูนย์เมื่อไหร่นะจะเริ่ม รีบูทใหม่รอบหนึ่ง อย่าแน่นอนเลย เห็นไหมล่ะ หาอาวุธต่อตอนนี้เร็ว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  ได้นะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อย่างที่ว่าตันนะ อันนี้จ้ะฮะ
Break, break. This is the National Guard. There are Red Echo zones in your area. Rendezvous at the zones and secure your position. We will provide reinforcements until the area is clear. Then we will move to extract. Out.
สำหรับด่านนี้แล้วก็ ไม่รู้ทำอะไรดีนะอ้าวตีซอมบี้ไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยเดินตอนเดินสำรวจชาติตอนนี้ ซอมบี้มาตีที่หนึ่งตัวหรอเฮ้ยไอ้เอาโถตาเอ้ย ตามาได้นิดนึง ไหนได้ เฮ้ยจ้ะ เอ้ย นี่ซอมบี้ที่เล่นได้แต่นั้นติดตำแทนอยู่นี่ไง เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ย ในโดน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหย นี่เนี่ยตายหลบไปแล้วตอนนี้ พวกนั้นเริ่มเยอะแล้ว ซอมบี้นายเยอะมาก แล้วล่ะตัวคนนี้ยังได้ติดต่อแล้วตอนนี้ งานเข้าแล้ว นี่สั้นเฮ้ยจ้ะ ตัวดอทนี่นายอันนี้โดนสักนัด ผมอยากเข้าบ้านผมหิวไอ้เท่าดีนะครับ อ้าย เฮ้ยนี่ได้เดี๋ยว เฮ้ยซอมบี้เข้าได้เหรอ นี่แหละ เฮ้ยนี่แหละ เฮ้ย เอานี่เอานี่นี่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่แชทไม่ใช่มือ ส่วนนี่สัตว์เสียของฉันตอนนี่ที่สั้นเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ต่อไม้ไหนเข้าแล้ว ต่อแล้ว เจียนงานเท่าอีกตอนนี้
They're coming to get you, Barbara.
โอ้ยแย่แล้วเฮ้ย ไอ้ โดนอีกแล้วโอ้ย ที่หายติด ที่ซอมบี้ฮะตอนนี้เอาไหนต่อเลย ไม่เอานะ ผมจะตามไม่หนีช่วยด้วย เป็นซอมบี้อยู่แล้ว เต็มนี้ดาตายต้องรอใหม่นานหน้าครับคนเลย เฮ้ยจ้าโอ้ย โดนคนตีดาวเนี่ย ทำลายตัวตอนเฮ้ยเร็วนี่ใช้แต่พี่ซอมบี้ได้เนี่ยเร็วเท่าเร็วงานเท่าตูแล้วตอนนี้ โอ้เยอะแยะเลยไอ้ตาเอ้ยหอในนิสันที่สองแล้ว ผมยอมรับผมหน้าดิ่นเดินหน่อยฮะตายเป็นซอมบี้แน่นอนเต็นแน่ๆเลยฮะ นี่หลานนี้จะตีซอมบี้ตายห้าแน่นอนนี่เลย แย่เลยเราตายฮะตอนนี้ ไม่รอดนะครับผมไม่รอดแน่นอนฮะมืดไปหมดแล้วตอนนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าย ขาวดำท่านนี่รอดแน่นอนฮะอ้า ตอนนี้ซอมบี้เลย เฮ้ยซอมบี้เรียบร้อย แล้วผมเป็นคนแรกที่ตายในด่านนี้ด้วยอ่ะโอ้ยทุเรศจริงๆนะลิ้นเหมือนทนบ้าเลยเห็นไหมล่ะเอ้ยหิวหิวมากเลยตอนนี้เฮ้ย เฮ้ยแดเนียลจะซอมบี้เหรอเฮ้ยอ๋อ อ๋อ โอเคเดี๋ยวให้เจอจนตอนผมเต้นอนุอีกครั้งนึงนะฮะ เพราะถ้าดูนี่จะน่าเบื่อเกิน
Bound on grid marks November 316 Pike,
โอเคฮะดูหนูหน้า
Hotel 2590, inbound to safe zone, contact momentary, out.
จะจบ ฉากนี้เร็วหน้าเลยฮะ ผมเลยนะเต้นโคตรอย่างเร็ว หน้าเลย อ่ะฮะตอนนี้ผมจะไม่นิตานาทำอะไรได้นะฮะผมจะอยู่อย่างนี้ใจดีตาผมจะไม่เสียนะฮะ ผมจะไม่ได้ดีนี่แล้วดังนั้นเวลาผมตายนะผมต้องดูคนอื่นเขาเล่นนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยผมต้องไม่ค่อยชอบด้วยแต่เนี่ยดังนั้นผมจะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมทำตัวเป็นเหมือนเด็กใหม่ ผมจะตามรุ่นพี่ไปเรื่อยๆ เอาซอมบี้มาเฮ้ยอย่าซอมบี้มาแล้ว เออ
I need some fucking ammo over here.
เตือนอยู่ไหนเตือน อันนี้จ่าเร็วแต่เยอะเลยถ้าศูนย์เตือนต้นมา ไอ้ทอแน่ในสันในสอนนี่มันใส่หัวไตหนัดถอน ตามพวกเรามาแล้วเข้าพวกเราตาย เขาตายไหนแล้วตอนนี้เร็ว ตีซอมบี้แล้วเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเอาตัวผมตัวตายฮะ เฮ้ยจ้า ติดเชื้อซอมบี้งานเท่าเหมือนท่านแรกดินี่เนี่ย ตีโดนเหล่าเนี่ย เฮ้ยจ้านี่นาย ตาย เอาตอนสัตว์สิทธิ์เข้าตอนโหยาดาน ตื่นในตอนนี้นะอาวุธเทพสุดแล้ว โอ้ยคือตอนนัดหน้าเลย เอาไต เฮ้ยจ้า ถือตอนแทนเดียว ตอนหอมยาดาน เฮ้ยไตไหนฮะอ้าวเอาขวานทอนขวานทาดิเอาได้เข้าไปไหนได้ไหนเร็วซอมบี้มาแล้วเร็วฉันอย่าตายนะเร็วเอาเท่ตายเลยใส่ดิจ้ะ ได้ตอนสัจจิตเพิ่มที่ตัวเองแล้ว อย่าเพิ่มเยอะเพิ่มไปตัวด้าน
I got one magazine left.
พอนั้น
Give me a fucking hand over here.
ไอเดนเนี่ยตีนเยอะเลยแล้วอ้าว ผมไม่ได้เตือนเลย เฮ้ยซอมบี้อ้าวเพื่อนเราเองเหรอเฮ้ยโทษที sorry ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยจ้า ทีนี้ตูน้อยแล้วตอนนี้ นี่นายตีให้เลย ตัวหูเตือให้เพิ่มตัวแล้วตอนนี้ เอาใจศักดิ์สิทธิ์ตินใต้ โอ้ เอาลันตัวให้ดีนะนั่นทำให้ติดเชื้อซอมบี้ได้เหมือนกันนะเอาลัน อ้าวชิดหายตายแล้ว
Break, break. This is Hurricane 8-8 inbound with FEMA supply drop. Map grid 2940.
เคลียร์ได้ อีกด่านหนึ่งเลย
Get Oscar Mike out.
นะ โอ้เราลุยต่อแล้ว ไล่อิดยาวนานไอ้ยาวนานแล้วนะ
Somebody help me!
นี่5 คนนะจีนะแต่ละที่เหลืออยู่ข้างนอกนี่เองนะ เฮ้ยคนที่อยู่ไหนอ้าวอยู่ไหนอ่ะ นี่เอเชียนอ้าว
So hot. I'm not feeling so hot.
นั่นอยู่ไหน ตามหาเครื่องดิน
Seek Horde at map grid 32511.
เฮ้ย
Break. Be advised, approaching zones, contact enemy.
เป็น ซอมบี้แล้ว
Out.
นี่เลย เฮ้ยอะ ลาต่อนะ แดเนียลเฮ้ยผิดทน ไปไหนต่อแล้วเร็วเทนดอลไม่เคยเล่นจบด่านนี้ด้วยดิ เฮ้ยซอมบี้เล่นได้เฮ้ยเจ้า เออ จะไม่รอดจะแล้วอ้าวแล้วแล้ว เฮ้ยเจ้า ติดเชื้อซอมบี้แล้วอะไรนักหนาเนี่ยขอเพิ่มที่ตอน เฮ้ยติดหมดเลยเหรอแต่ที่ซอมบี้ได้เนี่ย ตับเต็มมนุษย์แล้ว ตีนตันเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหยเฮ้ยตั้งแต่ที่ซอมบี้นี่ได้เลยว่ะซัดแต่งานท่าทุกคนเลย ทุกคนเลย ฉันเริ่มเป็นซอมบี้แล้ว แย่คนเลยแล้ว เฮ้ย sorry นั่นตั้งใจ ไอแดเนียล โอ้ย เดี๋ยวนะหอแรกสุดนั่น เฮ้ยจ้าโอ้ย ตายเถอะเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ต้องตายนะ ย่า เฮ้ยจ้า เริ่มมือตื่นแล้วเอ้ยจ้า อ้า โอเคฮะเอาแค่นี้แต่นะคนเลยอ่ะ เดี๋ยวนะดูตัวเองตอนซอมบี้หน่อยเอ้ยเอ้ยตายจะแล้วโอเคเอาไว้เจอกันในทันหน้าแต่นะคนนะอ่ะ